สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Ragnarok X Next Generation ผมหรือ rox นั่นเองนะครับ อันนี้ครับวันที่ห้านะครับ เปิดเกมเข้ามาครับ การ์ดคนเหมืองก็ตกเลยครับ เป็นอะไรที่โชคดีมากๆครับ และการ์ดนี้นะผมก็ขายครับผมขายเอาเพชรแดงนะครับ มาอัปเกรดตัวละครนะครับผม จากนั้นนะผมก็แวะไปฟาร์มนะครับ อันนี้มาฟาร์มที่ Whisper นะครับผม จุดที่ผมฟาร์มเพื่อนดูให้ดีนะครับ จุดนี้เลยครับผมมันเป็นจุดที่ดีมากๆนะ เพราะว่าจะมี Whisper ครับ แล้วก็ skeleton นะเกิดออกมาครับ มันนะถือว่าดีมากนะ ตรงนี้ครับตรงหัวเรือนะครับผมแล้วก็มีทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับว่า monster เยอะจริงๆครับ หกเจ็ด ตัวเลยนะทุกคนเก็บตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็น Priest หรือว่า Wizard นะครับ ขอบอกเลยว่าเก็บได้จนเลเวลสี่สิบสี่ เลยนะครับผม จากนั้นผมก็มาทำ quest board นะครับ เพื่อดันตัวเองให้เลเวลสามสิบเก้า นะครับ โดยผมจะรับเฉพาะ quest คูณสองมาทำก่อนนะครับผม เมื่อผมรับทำ quest คูณสองเสร็จนะผมก็มาส่งนะ แต่ผลปรากฏว่ามันไม่มีอันไหนนะครับรีจนผมได้คูณสองเพิ่มขึ้นเลยครับ นี่เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆครับผม แต่ว่าผมทำ quest board ทั้ง สิบ quest เสร็จนะครับ ก็มี quest ที่ สิบเอ็ด ออกมาครับ อันนี้ก็ให้ลงแค่ Corsair ครับ มันก็ไม่ยากอะไรนะลงแป๊บเดียวก็ผ่านครับผม จากนั้นนะครับผมก็มาครับเล่น โอ เอ็กซ์ นะครับตามเวลากิจกรรมนะก็คือช่วงสามทุ่มนะครับ โอ เอ็กซ์ มีหลายเวลาให้เล่นเพื่อนๆก็ลองเลือกนะว่าจะเล่นเวลาไหนนะครับ แต่ผมจะเล่นหลังจากการทำงานครับผม อันนี้นะครับจากนั้นนะผมก็มาเล่นงัดข้อครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะปกติเลยนะครับ หลังจากออกมาจากงัดข้อนะผมก็มาแลกอันนี้ครับแลก costume ชุดนักเรียนนะอันนี้ผมแลกกระเป๋าก่อนนะครับ แต่เนี่ยครับตัว Priest นะครับ อันนี้กระเป๋ามันนะไปบังกับอันนี้นะโล่นะเลยมองไม่ค่อยชัดครับ จากนั้นนะผมก็มาส่งกิลเหมือนเดิมครับผมส่ง guild order นะครับ อันนี้เราควรส่งให้ครบนะครับ เราสามารถนำเหรียญกิลไปแลกของได้นะท่านผู้ชม คุ้มมากๆเลยครับ หลังจากนั้นนะผมก็มาดูของที่ผมขายได้นะ ผมก็สามารถขายการ์ดคนเหมืองได้แล้วครับ อันนี้ผมก็นำไปซื้อเพชรนะครับ เพื่อเปิดลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่นะครับผมเปิดทั้งหมด สิบ ช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าการเปิดลอตเตอรี่นั้นคุ้มหรือไม่คุ้มนะ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ทุกอย่างนะครับผม อันนี้เพื่อนก็กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปผ่านโอดินเบสซิ่งกับแมนติสนะครับ ผมเลเวลสี่สิบครับแมนติสเลเวลสี่สิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นการเผากับแมนติสนะครับจะให้ อี พี รวมสูงที่สุดนะครับ หลังจากผ่านโอดินเบสซิ่งแล้วนะอันนี้ผมไม่สามารถผ่านจนหมดได้เพราะ stamina ผมเต็มนะ ผมติ๊กถูกไว้ครับ มันก็เลยไม่ผ่านโอดินเบสซิ่งจนหมดนะครับ ผมก็ใช้ stamina วันพรุ่งนี้นะ ผมก็เลยมาปล่อย bot ครับที่ Whisper นะครับยาวๆเลยครับ ผมก็ปล่อยที่เดิมครับผมก็ตรงหัวเรือนะครับ มีประตูสองฝั่งก็เลือกฝั่งหนึ่งครับผม อันนี้ผมก็ตี้กับ assassin นะก็คือจุนั่นเองนะเป็นเพื่อนของผมนะครับ ต่อไปนะจะเป็นไคลแม็กของเรานะก็คือการลง deck นั่นเองนะครับ อันนี้นะผมจะเอาคลิปวันที่สี่มาให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าวันที่สี่นะเป็นวันแรกที่เราสามารถลง deck ยากและผ่านนะครับผม อันนี้ผมก็มากับตี้ครับผมมากับตี้ห้าคนนะครับ ก็ค้าอาชีพเลยครับ เวลาได้ของจะได้แลกกันได้นะครับ อันนี้ครับ wave แรกครับผม wave แรกก็มีอะไรครับ ก็เคลียร์ monster ธรรมดานะครับผม อันนี้ผมก็กดตั้ง auto ไปเลยครับ สบายสบายครับผม จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ แต่ละ wave เราเคลียร์นานมากๆเลยครับผม ที่เคลียร์นานเพราะแต่ละคนนะครับ ก็ยังไม่เก่งมากครับผมของก็ยังไม่ครบกันนะครับ wave แรกครับก็ตีอย่างเดียวแล้วผมเพื่อนก็ลองดูนะครับ ถัดไปครับเมื่อฆ่านะครับเคลียร์ wave แรกหมดนะฆ่า monster ทั้งหมดได้นะครับ ก็ให้เดินตรงมาครับขึ้นไปที่บันไดครับ wave นี้นะเราจะเจอ Whisper นะครับ แต่เราขึ้นไปตรงบันไดนะครับ ถ้าเราไม่ขึ้นนะครับ เราตีจนนานเกินไปเนี่ย skeleton มันจะปล่อยเรือออกมาครับ เมื่อเราโดนเรือชนนะครับ จะเกิดฟองอากาศขึ้นที่ตัวเรานะครับ ต้องให้คนอื่นวิ่งมาชนตัวเราถึงจะหลุดออกจากฟองอากาศได้นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะครับ เลือดเราจะลดลงเรื่อยๆจนตายเลยนะครับผม อันนี้นะครับเมื่อเคลียร์ wave ที่สองเสร็จนะครับ ถัดไปก็จะเป็น wave ที่สามครับผม ใน wave นี้ก็ตี monster อย่างเดียวเลยครับ ฆ่าให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือครับ เมื่อฆ่าหมดนะครับ ก็จะผ่านเข้าสู่ดันเดกเลยนะครับ อันนี้ครับเราก็ไม่มีอะไรครับฮิวให้ทุกคนนะครับผมฮิวให้ทุกคนเลยนะครับ ช่วยตีได้ก็ช่วยนะครับผม ในการลง dungeon นะครับเพื่อนๆก็ควรเตรียมยามาให้พร้อมนะครับ ทั้ง red ทั้ง blue นะเพิ่มเลือดเพิ่ม mana ใบชุบก็ควรซื้อมาครับผม เพราะบางทีนะครับ ถ้า priest ตายนะครับ ไม่มีใบชุบนี่จบเกมเลยนะครับ อันนี้เป็นฉาก cutscene ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ถ้าเพื่อนลงเดกแล้วนะครับอ่ะก็เป็นการเปิดตัวของเดกครับผม dungeon นี้เขาออกแบบมาดีมากนะครับเขาเน้นให้ทุกคนในปาร์ตี้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ไม่สามารถลงคนเดียวแล้วผ่านนะ เพราะว่าบางทีมันจะเล็งตัวเราแล้วเกิดฟองอากาศครับ ถ้าไม่มีใครมาช่วยนะครับ เราก็จะตายในฟองอากาศครับผม เราเล่น priest นะเราควรจะตีไกลหน่อยครับ อันนี้ผมพลาดครับ ไปตีสักใกล้แล้วเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ อันนี้ผมพลาดผมตายครับ โดนยิงครับผมเล็งใส่หนึ่งสองเรียบร้อยเลยครับ อันนี้ครับเมื่อ priest ตายนะครับ ก็ ควรรีบชุบให้เร็วที่สุดนะครับผม อ่านี้ครับก็มี mage มาชุบเรานะครับ อันนี้เราเมื่อกี้เราพลาดไปนะ เราก็ห้ามยืนใกล้มันอีกครับผมท่านี้ damage แรงมากเลยครับ อันนี้ครับมันจะเกิดฟองอากาศนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตนะมันจะเกิดกับตัวไกลสุดนะครับ ที่ผมสังเกตนะแต่ผมว่ามันน่าจะสุ่มครับผม อันนี้ยิงแล้วครับ อ่า พยายามถอยนะครับ เมื่อถอยครับจะได้หลบ skill ได้นะครับ อันนี้ครับเพื่อนเราครับ assassin ครับเพื่อนจุตายนะครับผม แล้วเราก็ต้องรีบไปชุบนะครับ อันนี้คนเล่น priest นะครับ ช่วยอัพ skill ชุบด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็มาชุบนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ตอนแรกนะครับ ก็คือว่ามันควรเอานะโจมตี auto ออกด้วยนะครับ แล้วก็ควรคลิกที่เพื่อนเราก่อนนะครับจะได้กดชุบได้อย่างง่ายๆนะครับ บางทีมันกดชุบไม่ติดนะครับ อันนี้ครับร่วงอีกแล้วร่วงอีกสองคนนะครับ อันนี้นักธนูนะครับกับ wizard ร่วงนะครับ อันนี้เราก็ต้องวิ่งไปชุบครับผม อ่าก็ค่อยๆชุบครับ อ่าได้หนึ่งแล้วครับ ถัดไปนะครับ อ่า เราเจอแล้ว wizard นอนแน่นิ่งเลยครับผม อ่าครับ cooldown มาครบครับ อันนี้อัพแค่หนึ่งก็พอนะครับ skill ชุบนะไม่ต้องอัพเยอะนะครับ อีกหน่อยครับไอการรี cooldown เราจะเร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ผมว่าตั้งเป็นโจมตีแบบ auto นะครับ อันนี้ครับเกิดฟองอากาศครับ ต้องวิ่งไปชนนะครับ ช่วยเพื่อนครับผม อันนี้ผมตั้ง auto นะจะได้ heal แบบรัวๆครับผมบางทีเรากด heal ไม่ทันนะ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับถ้าที่มันโจมตีนะครับก่อนเลือดลดลงเหลือ สามสิบ นะครับก็จะเป็นกักขังบอลน้ำนะครับอ่าหรือฟองอากาศนะจากนั้นนะครับก็จะเป็นการยิงฟองอากาศสองทีครับผมแล้วก็ยิงกระจายอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเลือดเหลือถึง สามสิบ หลอดนะมันจะเรียกลูกออกมาแล้วและการโจมตีของมันจะเปลี่ยนไปนะถ้าฟองอากาศนะครับที่กักขังเราหรือฟองน้ำนะแล้วก็ถ้ายิงลูกบอลจะไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้จะเป็นการปล่อย wave เรือมาชนนะครับผมก็จะมีครับปล่อยแบบติดติดกันนะครับอ่าเป็น wave ที่ติดติดกันหมดเลยนะครับกับเป็นแบบไขว้กันนะครับก็ให้เราหลบนะครับแต่ถ้ามีคนโดนนะก็ขอให้เดินไปช่วยหน่อยนะครับเมื่อเราเดินไปที่ฟองน้ำนะครับก็ฟองน้ำจะแตกครับผม อันนี้นะครับก็ต้องระวังนะครับระวังท่าฟันดาบของเขาด้วยนะครับขอบอกอย่างแรงอันนี้ครับท่าฟันดาบแบบแรงมากๆพยายามอย่าอยู่ในวงนะครับมันจะมีขีดบอกนะครับผม ถัดไปครับอันนี้เป็นการเรียกเรือแบบไขว้นะครับอ่าก็ต้องคอยหลบครับผมอันนี้ผมพลาดนะหลบอันแรกได้อันที่สองหลบไม่ได้นะครับ อันนี้ครับมี Knight ครับ Knight ไม่ติดนะเขาก็เดินมาช่วยครับผม Knight จะอึดมากๆเลยนะครับอันนี้ครับดาบอีกแล้วครับอ่าอันนี้ผมก็รับไปเต็มๆครับเก็บทุกดอกเก็บทุกเม็ดเลยครับแต่ว่าเราฮิวทันนะครับอันนี้เรากางแซงแล้วด้วยครับผมสบายเลยครับอันนี้เราก็โจมตีไปเรื่อยครับอ่าเราไปเล่น Priest นะหน้าที่เราก็คือ support ทุกๆคนนะครับก็คอย heal ครับอย่าให้ทุกคนเป็นอะไรคอย heal คอยชุบนะครับ แต่เราเป็นสาย damage ก็ต้องพยายามจ่าย damage นะครับ ในคลิปนะครับ mage โดนฟันนะครับลงไปนอนนะก็คือตอนแรกเขาหลบเรือได้นะครับเรือไม่ชนเขานะครับแต่เมื่อเขาหลบได้ครับบอสครับใช้ท่าฟันดาบทันทีเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยครับผมแล้วพอมันเดินมาใช่ครับเดินมานะครับกับระยะที่แคบนะครับอยู่ในวงดาบพอดีครับก็เลยตายครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยครับผมต่อไปนะไปดูการลงเด็กวันที่ห้านะครับผมอันนี้ตี้นี้นะครับก็มี Knight หนึ่ง Blacksmith สองแล้วก็ Priest สองครับผม <laughs> เป็นอะไรที่ฮามากเลยนะครับแต่ละคนนะครับ อันนี้ครับมี Priest เยอะก็ข้อดีครับ heal ครับผมแต่ damage ก็อาจจะเบาหน่อยนะครับผม อันนี้ครับ Blacksmith ร่วงไปหนึ่งแล้วครับอันนี้พอดี Priest คนนั้นเขาอยู่ใกล้นะครับเขาก็ทำการชุบให้ครับเราก็สบายครับก็เลยเป็น damage เลยครับผมตีอย่างเดียวเลยนะ อ่าอันนี้ครับก็คอยจ่าย damage นะครับอ่าครับเขาติดครับ อ่าเขาติดอยู่ในฟองน้ำเราก็เดินไปช่วยนะครับผมจากนั้นครับเหมือนเดิมครับผมอันนี้เขายิงฟองน้ำแล้วครับ แต่นี่ขอบอกครับไม่เป็นไรครับมี Priest สองนะครับฮิวกระจายครับสบายครับผม อันนี้ก็มาตีต่อนะครับก็พยายามตีให้มันเลือดเหลือสามสิบหลอดเร็วๆนะเพราะว่าถ้ายิงบอลนะเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับในการหลบนะแต่ละคนก็พยายามจ่าย damage นะครับอันนี้เราก็เร่งสุดๆแล้วครับผมมี Priest สองนะนี่ก็ถือว่าไวนะครับอันนี้ครับยิงอีกแล้วยิงบอลอีกแล้วครับ อือหือเรียบร้อยแล้วครับ Blacksmith ครับลงไปนอนอีกแล้วนะอ่ะอันนี้เราชุบไม่ทันนะเขาชุบก่อนนะครับโอเคครับงั้นเราก็มาตีต่อครับผม อันนี้ครับเมื่อเลือดเหลือ สามสิบ หลอดนะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกลูกออกมานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตี เปลี่ยน skill ที่ใช้นะครับ อันนี้เขาก็เรียก wave เรือออกมานะครับ เรียกมาฝั่งหนึ่งแล้วก็เรียกอีกฝั่งหนึ่งมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ บางทีเขาออกท่ากลางดาบนะครับ ขอบอกเลยว่าแย่มากๆนะเราเราอยู่ใกล้ด้วยครับ แล้วต้องหลบเลยนะครับผม บางทีก็หลบไม่พ้นนะครับ ถูกดาบฟันนะครับ แต่นี้ครับมากับพีสองครับ ขอบอกเลยว่าฮิวกระจายครับผม ทุกคนก็เลยสบายหน่อยนะครับ ยืนจ่าย damage ได้อย่างชิวๆแล้วผม อันนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนนะครับยืนในแซงนะครับ แซงก็คือถ้าฮิวตรงพื้นนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สบายนะครับ เฮ้ยอันนี้เราโดนอีกแล้วครับ โดนฟอร์กาดครับ จะมีคนมาช่วยครับผม เกือบไปแล้วนะ อันนี้ต้องระวังนะครับผม ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็พยายามตีให้เร็วที่สุดนะครับ ก่อนจะเกิด wave เรืออันต่อไปนะ ฟันดาบครับ หลบครับผม อ่า ถ้าหลบไม่ได้ก็ฮิวนะครับ พยายามลากไปอยู่ตรงกลางนะ ถ้ามาอยู่มุมเรือบางทีเรือออกมานะครับ ขอบอกแล้วมันไม่ทันนะครับ เราก็จะโดนเรือครับผม แต่นี้ครับเราก็ไปสุ่มกับปาร์ตี้นะครับ ไปเจอใครบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยแบบว่าสื่อสารกันไม่ได้นะครับ อันนี้ครับเกิด wave เรือนะครับ ถ้าเราไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดนะครับ ขอบอกนะทุกคนติดแน่ๆครับผม อันนี้จบไปแล้วนะครับกับวิธีการลงเดกนะครับ เดกยากนะ มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับ ก็จะผ่านได้ครับ ได้ของครับก็เอาไว้ใช้เองครับ หรือขายก็ได้นะครับผม ถ้าอันไหนไม่มีใครเอาก็เอาไปย่อยแล้วกันครับทุกคน อันนี้ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ ลงผ่านนะครับผม แล้วขอให้ทุกคนรับสุ่มลอตเตอรี่นะครับ ให้ได้ช้างเลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผม ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ